และแสนเทพที่ ดอกทาง สาธิ เอ้ยขึ้นมา พ่อเป็นอย่างลูกบอกไปพ่อมาเสือพวกลูกแล้วพ่อ
บ่ต้องเถียงความพ่อลูกหลาน
พี่น้องเอ้ยพ่อมาที นอต่อยต่อ โอ้ยเท้า เท้าอย่าบ่ยัง โอ้ยโน พ่อเอ้ยโน พ่อเอ้ย
นี่ สติทองมี นับจากนี้เป็นต้นไปพวกลูกต้องฟังความพ่อเท่านั้นสิ่งไหนที่พ่อบอกสอนไปพวกลูกต้อง ผมแม่พวกลูกจะมาเถียงความแบบนี้ลูกหลาน
พ่อพวกลูกสิบ่เถียงพวกลูกสิบ่เห็นแบบนั้นนี่แล้วล่ะพ่อ
สิ่งไหนที่แม่เสียงดาวเพิ่นบอก สิ่งไหนที่แม่เสียงดาวเพิ่นใส่ เพิ่นใส่เวียกนักกนาภาษา แต่เขาบ่ท่านมงท่านใจในกับพวกลูกสิเอากบดิบมาเห็นใส่ใจเพิ่นบอกฮะ อาจจะสิ นับจากนี้เป็นต้นไป พวกลูกก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะลูกหลานนะ
พ่อพวกลูกสิบ่เห็นอีกแล้วล่ะพ่อ
นี่สติ พาน้องไปอาบน้ำหากินข้าวกินน้ำของกินสุกมันมีบ่อื่นบ่อย่างอยู่ในตู้เย็นนะลูกหลาน
ไปไปน้องละ
เป็นจะได้กับลูกกับเต้าเนี่ยฮะ ว่าว่าลาบอยากบ่ฟัง สั่งสอนมาเท่าไหร่ก็บ่เคยฟังจากเทื่อ สบท้ายนี่กับบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได สุดแต่ว่าแสงดาวที่ดีแล้วที่เอามาอยู่น้ำ อยากได้กินอย่างก็ได้กิน
ไอ้สมชาย
เจ้าเนาะ
ไอ้สมชาย
เอาดอกละ
คือจังสีดอกให้เสียงดาวถามนี้อ้าย
เจ้าเจ้าจะถามยังไง
ลูกของอ้ายเจ้ากะฮักเป็นบ่อ้าย
เอ้าเจ้าคือถามจะสั่นไอ้กะฮักไอ้กะฮักทั้งลูกไอ้กะฮักทั้งเจ้าน่ะล่ะน้องหลาแต่
แต่ว่าเสียงดาวนั่นอ้ายกะฮักคือกันอยู่บ่อ้าย
เอ้าบ่ให้ไอ้ฮักเจ้าใส่ให้ไอ้ฮักผู้ใด
ไอ้สมชายเสียงดาวเองเบิ่งพฤติกรรมลูกของเจ้าเมื่อกี้นี่เสียงดาวเองก็ฮับบ่ได้สันตัว
เป็นอย่างน้องหลาไอ้ไอ้ขอโทษเจ้าหลายๆไอ้สิคอยบอกคอยสอนเอาดอกครับบางเทื่อเด็กน้อยเขาบ่ลึงบ่เคยกับแม่ไม่ ไอ้ขอโทษเจ้าหลายๆ
ไอ้สมชายเด็กน้อยสองคนนั้นนับเมื่อกะแหงนับใหญ่ความคิดเขากะแหงสิก้าวหน้าต่อไปขนาดว่ามาเอื้อนมาสร้างแสงดาว เป็นครั้งแรกก็ยังเป็นนิสัยแบบนี้ต่อไปจังไดแสงดาวสิเอาเขาได้ ไอ้สมชาย
เสียงดาว
เอาจากศีรษะอายตัดไฟแต่ต้นลมให้อายนั่นเลือกระหว่างลูกกับเมียอายสิเลือกผู้ใด
เสียงดาวเจ้าคือบอกจังสั่นน้องหลา
ไอ้สมชาย จังไดลูกเลี้ยงกับแม่น่ามันก็บ่ถือกันดอก ให้แยกทางกันอยู่สาอาย
น้องหลา ข้าสันข้าว่าเจ้าบ่มักลูกอ้ายอีหลี ข้าสันอ้ายสิเอาลูกของอ้ายนี่กลับเมื่อบัดเก่าข้างหลังนะเดี๋ยวเฮากลับมาอยู่น้ำกันสองต่อสองเนาะน้องหลาเนาะ
แต่ว่าแสงดาวเองก็มีเสียนน้ำกินแท่นใจคือเก่าถ้าว่าอายนั่นเสียให้ลูกของอายนั่นกลับไปอยู่บ้านเก่าเข้าหลังมันก็มีเลยมีเสียอยู่หันละเดี๋ยวก็ว่ากลับมาขอเงินเจ้าเขาห้องทำห้องเฮียนเดี๋ยวก็ว่าเงินนั่นเงินนี่ มันก็เป็นภาระของแสงดาวกับพ่อสองคนต่อตัวอาย
สิให้ไอเฮ็ดจังไดน้องหลา
สนั่นฟังเด้ออายถ้าว่าอายฮักแสงดาวอีดีให้เจ้านั่นเลือกถ้าว่าเลือกแสงดาวนั่นลูกของเจ้านั่นเอาไปขาถิ่มซะอาย
เสียงดาว เจ้าคือบอกจังสั่นน้องหลา ไอ ไอขาบ่ได้ดอกลูกของไอไอสิให้ไอสิให้ไอขาได้จังได
ไอ้สมไซมันจะเป็นอีหยังภาษาลูกค่ะถิ่มซื่อๆหาเอาไม้ย้ำไหนก็ได้ตัวอาย
เสียงดาวไอเฮ็ดบ่ได้ดอกน้องหลา
ไอ้สมไซ
เจ้าคือบอกจังสั่นน้องหลาลูกของไอไอขาบ่ได้ดอกครับ
อายเอาอายขาบ่ได้แม่นบ่ถ้าขาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังสำหรับแสงดาวเองก็บ่ได้บังคับตัวอาย เอาจังซี่
น้องหลา เพิ่งสิต่อเจ้าน้องหลา
แสงดาว แสงดาวนั่นสิให้อายนั่นกลับไปอยู่กับท้อง ไปอยู่กับลูก ขันอายบ่อยากฆ่าลูกอายก็กลับไปอยู่ทุกๆกันยากคือเก่าเพื่อนกระตูบหลังน้อยๆเคยกินเกลือก็สิได้กินเกลือเคยนอน ฝนตกก็สิได้นอนฝนตกห้ำคือเก่าต่ออาย
เสียงดาวน้องหลา เจ้าเจ้าจะบอกจังสั่นน้องครับ เสียให้ไอ เอาลูกไปขาแล้วก็เสียให้ไอขั้นว่าไอเลี้ยงลูกเสียให้ไอไปอยู่บ้านเก่าเขาหลังนะ
แมนฟังเด้อ อายเลือกแสงดาวลูกของอายต้องขาทีมลูกเดียวถ้าว่าอายบ่เลือกแสงดาวอายสิเลือกลูกอายหักลูกก็กลับไปอยู่ทุกๆกันยากอยู่บ้านเก่าเข้าหลังนับแต่แต่เงินคำทรัพย์สมบัติที่แสงดาวเคยให้เจ้ารถวีโก้รถทุกๆอย่างที่อายเคยขี่เคยขับแสงดาวเองก็สิยึดเอาจนเบิด
เสียงดาวน้องหลาเจ้าคือบอกจังสั่นน้องหลา ไอเฮ็ดบ่ได้ดอกไออยากมาอยู่กับเจ้าคือเก่านั่นแหละครับ
ให้อาย อายเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ลูกของไอไอก็จะเอามาให้แม่ใหญ่เขาเลี้ยงน้องหลา
บ่ได้ไอ้สมไส้แสงดาวเองก็เว้าเด็ดขาดเดี๋ยวเด้ถ้าว่าเลือกลูกอ้ายก็ต้องกลับไปอยู่กับลูกเฮาสองคนก็แยกทางกันอยู่ทางไผทางมันแสงดาวเองก็สิไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ แสงดาวเองเป็นคนร่ำคนรวยแสงดาวสิเอาผู้ใดก็ได้ร้อยผัวพันผัวก็ได้สำหรับแสงดาวคันอ้ายเลือกบ่ได้แสงดาวเองก็สิไปหาเอาผัวใหม่ พูดพูดยึดแจนั่นพูดนั่งโซโลเซเดแสงดาวไปเลือกเอาโลด
เสียงดาวน้องหลา เจ้า เจ้าจะว่าจังสั้นน้องหลา เจ้าจะว่าจังสันได้บ่ครับ ถ้าหากว่าไอเลือกลูก ไอต้องกลับไปอยู่บ้านเก่าเขาหลังนะ
แมนอยู่ถูกคือเก่า
ไอต้องกลับไปกินพริกกินเกลือ
กินเกลือคือเก่า
ไอต้องกลับไปอยู่กระตูบหลังน้อยๆ
ฝนตกมาเปียกพอง
ถ้าถ้าหากว่าไอเลือกเจ้านะครับ
ไอ้กสิได้ร่ำได้ด้วยแสงดาวเองบอกกับเจ้าแต่ที่แรกแล้วว่าแสงดาวเองสิขยายธุรกิจไปอยู่ประเทศเมืองนอก แสงดาวเองว่าแท้เฮ็ดจริงว่าสิเอาอ้ายนั้นไปน้ำไปอยู่น้ำกันสองคนอยู่พุ่นแต่ว่าถ้าว่าอ้ายสิเลือกอยู่กับลูกอาจจะกลับไปอยู่บ้านเก่าเข้าหลังแสงดาวเองก็สิไปหาเอาผัวใหม่ไปเฮ็ดธุรกิจอยู่ประเทศเมืองนอกพุ่นอ้าย
น้องหลา เสียงดังน้องหลา ถ้าหากว่าไอเลือกเจ้า ไอกะสิหลับสิรวยคือเก่า
ตกลงเลือกไรแล้วมันบ่อ้าย
ไอกะสิมีทุกอย่างคือเก่าบ่น้องหลา
แมน
ไอเคยขี่รถใหญ่ ไอกะสิได้ขี่คือเก่า ไอเคยมีเงินใส่ไอกะสิได้มีเงินใส่คือเก่า เอาจังสิน้องหลา
ไอ้สมใจ คำมาเลี้ยงมาไอ้นั่นก็สิได้ไปกินอาหารดีๆหรูหรา
เสียงดังน้องหลาไอตัดสินใจเลย ขั้นว่าจะว่าจังสั้น ไอตัดสินใจที่จะอยู่กับเจ้าน้องหลาไอไอบ่จะกลับไปทุกอย่างคือเก่า ไอเกิดมาศาสตร์เดียวไอไออยากร่ำอยากรวย ไอบ่อยากกลับกินพริกกินเกลือ ไออยากอยู่กับเจ้า ไออยากมีความสุข น้องหลาไอตัดสินใจแล้วไอไอสิอยู่กับเจ้าน้องหลา
ป้า
สมสมชายอยากร่ำอยากรวย สมสมชายสิบอกกลับไปกินพริกกินเกลือ
ไอ้สมไส้เราคือเป็นคนแบบนี้แสงดาววอล่องใจเราซื้อ แสงดาวบ่ได้อยากอายขายดีเห็นว่าแสงดาวเป็นคนบ่ดีเป็นคนปากหมาแต่จิตใจแสงดาวมันบ่ได้ซัวซาสามันสิให้ขาคนปานนั่นอีแม่สิเฮ็ดจังไดบ่นี่เตือนเตือนไอ้สมไส้บ่ให้เราขาไอ้ไอ้สมไส้สติสติไอ้สมไส้ คือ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 จะสิดอกเล็กน้อยสองคนนั้นลูกของเจ้าอีดีได้ไอ้ลูกได้ไอ้ลูกได้ลูกลูก
น้องหลา ไอ้ ไอ้อยากร่ำอยากรวยไอ้ไอ้บ่อยากกลับไปอยู่บ้านนอกของน้าไอ้บ่อยากกลับไปอยู่เฮือนหลังน้อยๆไอ้อยากมีความสุข
ไอ้สมไส้เจ้าสิขายดีติลูกได้ไอ้ลูกได้ลูกอีดีได้ลูกลูกเจ้าได้ลูกเลย
ไอ้ ไอ้ยอมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของไอ้เพื่อไอ้ที่จะได้มาอยู่กับเจ้าน้องหลา
ไอ้สมไส้
เพื่อความร่ำความรวย
สติไอ้
ไอ้
ไอ้ลูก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 แท้ๆได้ไอ้ลูก
ไอ้ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง
ไอ้สิขายดีติไอ้
แหม่เพื่อความสุขของไอ้น้องหลา
กัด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 อุ้ยว่าว่าจะได้กับว่าฟังว่าว่ายายอย่าว่าว่าฟังแสงดาวสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
สม
ไอ้สมไส้
สมชายต้องหลับต้องรวย
เอาจังสิแสงดาวเองไม่เวียกอยู่หลังบ้านแสงไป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 ธุระก็เด้อไอเด้อ
เดี๋ยวน้องหลา
อุ้ยสิขาอีดีไอ้สิขาสิขาลูกอีดีคือเป็นตาย่านแท้อุ้ยห้ามกับบ่ฟังแสงดาวโบเกียวเด้อแสงดาวโบเกียวแสงแสงดาวโบเกียว
สมชายต้องร่ำต้องรวย สมชายสิบอกกลับไปทุกอย่างคือเก่า สม สมไส้เกิดมาชาติเดียว เจไดกระสัง สมไส้ สิหลอกเอาลูกทั้งสอง ไปฝังทิม เพื่อความสุขของสมไส้ ภาษาสำลูกเฮ็ดทำไมก็ได้ เจไดกระสัง สมไส้ สิหลอกเอาลูกทั้งสอง ไปฝังทิมอยู่บ้านเก่าเขาละ ลูกหลา ลูกหลาซาติทองนี้ สมสมไส้ต้องร่ำต้องรวย สมสมไส้ตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง สติตรงนี้ลูกหลา
โดยพ่อ ไปไปน้องละพอสมไส้เอื้อนเข้ามายังน้องละ
สติตรงนี้ พวกเจ้ามาแล้วบอกครับ
แม่นพ่อ
พวกพวกเจ้ากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบ่ลูกหลา
แล้วแล้วพ่อพวกลูกสอบกินในตู้เย็น
คือจะสิลูกหลา พ่อน่ะหูมาตลอดว่าพวกเจ้านั่นบ่ถือกับแม่ใหม่ของพวกเจ้าซะเด้
แม่นแล้วพ่อ
คือจะสิลูกหลาตอนนี้พ่อนั่นสิพาพวกเจ้าออกจากเฮือนหลังนี้พ่อสิพาพวกเจ้าไปอยู่เฮือนหลังใหม่จะได้ลูกหลา
แล้วเขาสิไปจังไดล่ะพ่อเขาบ่มีเงินเด้พ่อ
คือจะสิลูกหลาก่อนพ่อของพ่อสิล่มเสียหายตายเสียจากนี่เพิ่นได้สั่งพ่อไว้ว่าถ้าหากเมื่อใดพ่อตกทุกข์ได้ยาก เพิ่นสั่งให้พ่อนี่ไปควัดเอาสมบัติซะเด้
ฮะ สมบัติ
พ่อสิรวยแล้วบ่ดิพ่อ
แม่นพวกเจ้าสิร่ำสิรวยพวกเจ้าสิบ่ต้องมาเหยียบเพื่อนหลังนี้อีกแล้ว บัดนี้พวกเขาก็สิไปมีความสุขร่วมกันลูกหลานพวกเจ้าสิได้ขี่รถใหญ่สิได้กินอาหารแซ่บๆไปลูกหลานไปควัดเอาสมบัติอยู่บ้านเก่าเข้าหลัง ที่มันมีขุมแล้วแล้วก็ควัดลงไปอีกนิดนึงมันก็เห็นทรัพย์สินสมบัติไอ้ลูกหลาน
โดยพ่อ เสร็จน้องละฝากไปเอาจกเอาเสียมเอาผ้า
ไปลูกหลาน
เอาน้องละ
เก็บกระเป๋าใหญ่ๆด้วยลูกหลานไปครับ
โดยพ่อ
ยังไม่ได้ลูกหลานเก็บจกเก็บหลวได้ลูกหลาน
ได้พ้นจากบ้านหลังนี้แล้วพ่อ
แม่แม่ลูกหลานไปไปครับ